เอินจะมีนิ่งด้ยินเงะเลยถับนี่แหละคือว่าแถวนี้ยังมีหลายไปเลยนะไปเลยเร็บร้อยอสบายดีแล้วสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเปิดไอซีทุกท่านสบายดีตอนแรงๆทุกคนคลิปนี้ก็จะสิได้ผ้าพ่อแม่พี่น้องเขาป่าเขาโคกก่อนทุกคนเลยเอาผากันไปหาบอลที่มีเสียงดังแ่้แล้วะทุกคนเลยตายอินตามฤดูกาลมันมาหอดจอดถึงเลยามีท่านในห้องหลายเพื่ยอะไรทุกคนลองมองก่อนมาที่ก็พอได้ยุ่ได้กินมาที่ก็ได้หลายนะ ให้เลยกับติดตามมับ,บงมในคลิปทุกคนไปดูปฏิบันเลยห่อเชนเจ่นจะกินหลายยังน้อยนะปกตินี้ถ้าฝนหลายน่าจะหลายในยามนี้ละเราเอารเอาบุตรทองกันเอาบุตรทองห่อบางต่างแล้กระสียดผ้ายจะงถุง ไอ้น้นมาลำหลัง,งนี่อไรยังมีหลายพูดไหมผีเลยได้หางดิจันๆดิหมายยาวพูดเลย อ้าวได้ที่ได้อ้าวโตสั่งจะดีกว่าโอา อ่านหน่อยเออละจับคือยอนหูลงเลยหลายตัวจ้่ปะขับขี่ตัวมาติดมันกันเลยอ๋ออย่ามาเลยอย่ามาเลยนายจันนี่มันจะบินผู้อ่อนเปางหลังกู ลับกจจ็ว่างจากฮะกหลับขนาดเอ,กองเก็คือลับไงวะดีดูเลระ ตูแล้วมาตูเร็นกุนต่างก็จะดีไปเลยรูดเลยร <c oughs> ูดเลย โอ้ยตอบตาอ uh. uh ีโอ้ยได้ดเปลี่นดีจังต้องเปลี่ยนี nón mày, mà đi không? Okay. nó lại rồi, sáng lên là ai. เฮ้ยโอ้ยโอตีตัวนี้เ็นแรแล้วนี่ฮึตายแล้วทุกมันี่จะเป็นไงกัไม่รู ติดอีตกตลอดอย่างนี่ก็เห็ดอย่างบุักบ่อหรอกอี่ตีนี่จะใหดแค่เดียวลอีกจันกระลัดลักลูกชายลูกชายจะดูม่ดีนะเป็นไอ้หน่อยนึงได้โตแล้วไอ้ได้สามโตแล้วทุกคน เพิ่นเสียทั้งอย่างเพิ่นคอยเสยคองพอได้กินเชฟชาวสามสิบตก็พอกินเลยนะฮะนี่ฮะแต่ลงแต่ลายเนาะถือว่าเป็นการติดที่จันไม่อีไมป่ปีมันกิดทะเห้องลายไปเลยก็จะได้หาเลาะติดตแต่ตะนาวอลไรทุกคนมองสัดแซลลทุกคนไป อือไปเลยลัักขนาดเียบร้อยอ้าวตกทีนูวไว้เด็กตาง nhối quá à? à, à, là tặng ai mà thứ ra được khỏe quá ra mà ra tủ đấy ra thường bo à cho pin đấy ô wow tổ thường đấy là ai tổ mai thường ơn phần... được ừ, mình nhìn cái lại thằng này này คือว่าแถวนี้ยังมีหลายไปเลยนะไปเลยจิตผาดทางเต็งนิ่นอน,นบรน,นีุสูง์อ่างอยมีติดเลยท่านผู้ชมโอ้โอะไร<อ> ลากนไปวะคุยดินซูงไปเตัวใดตัวบได้ฮะเลยบได้คตัวได้คือตักระดับอหยุดเลยเลยลมหยดจะโจยมาเลยจักจันกยังเห็นอยู่ได้กัมีหลายไปเลยมัน มันจะหลักไป็นาานายกจัดแข่งชาวบ้านชาวท้องก็กำลังกลับบานกลับเพิ่อนเสียงรถไถรถจักรแซ่ๆออทุกคนเลยคือว่าบอบนี้ก็กะติดติจัดติดแข้มข้างเนี่ย เรียบร้อยแดมแล้วไล่ตุ๊กแล้วปิดตัวแม่จะบอห้องาติดต่อเลยก ออยูมันยูคบค่ะเออตอนนี้จะช่อยยูอย่างยูพกกินก่กนอนถ้าจะได้นอนได้ลายเลยค่ะติดตามไปรำกรานทุกคนเลยสแกนเพิ่นมาแต่ไม่เห็นเลยเนาะเพิ่อนคือเช็ดกินท่าพ่อเลยคอยกับคือสีได้พอ่อยูพอกินให้เลอะเกิดลุ้นไปรำกรานก่อน ไข่คองก่อนได้น้อยไวหลาเลยกัอ่าจะจันหองเคอร์เพินไปติดมนเลยก็ได้หรือว่าบางทีคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่อยจิาพาไปการก็คืนเลยการกรตร็ติดเอาเลยบางทีมันมาน,นกันโยได้ลายนะส่วนลายเห็นมันนอนเลยถือว่าได้นะก็คืนบังกอบโคหนึ่งเขาหนึ่งงํเลยแล้วก็ อย่างอันนีนึงคราวหนึ่งทุกคนโอ้ผลงานเท่ากันคือว่าพ่ออยู่ขากินใ้ล้าจะโตก็มีชักแล้วอ้าวด้อะะมแล้ก็มีเดี๋ยวเราต้องจับเป็นได้ล้างก่อนทุกคน,นเปิดล้างกับปีดป๊ดๆนะนะจะได้โคก่อนถี่ต่ำ ปุบปุยปิดปีปิดตีนเนี่ยปิกาบนอเดอร์ตีนเอ่อตีนมันก็ปิดเอาเด้อเพราะหวัวมันดีอย่ามาันอ่าตีนมนะันทำน้อยยัดกลางไน้ข่าคอนะโอก๊กโอกนะ อีกมากเ้อโอ้ย no นี่โหประสาทมันมีมุกออกมากระมุกมันหูขาดเลยหนามันหัวแข็งตรงนี้เยโคก่อนทุกคนเลย มาเลยโคจัดก่อนโอ้นำฮอร์แล้วจาดจาดเลยน้ำเด่บริมีอย่างเลยน้ำโคมันมันสุกก่อน ต่ำเพชรก่อนคนนั่นนี่คอยเชื่อมม่มงเลยก็เป็นโหพักโบอ่อนๆต่ำเชื่อกันเ้มัแหล่เมือมะมงแหละโซนจะจันค่อยค่อยโคชุบเรียบร้อยเลยงานนี้คอยจัดการเองเลย งเผ็ดควายไส้ไอใสองน้่ยใส่หลายบ่ได้น้องมูน้องป่เผ็ดเฮ้ยเฮ้ยแม่มึง้ำน้ำอไให้ลกน้อยแล้วแล้วบอแาวแก้เพิ่น กาดน้ำลุ้นอาบน้ำอันไหนเฮอ้อน้องมุกน้องปุ๋ยน้องมุกยัง,น,งน้อยอยู่ยงาบเองมไ่ไล้อ้าวตัวนี้โคสุกเรียบร้อยประมาณสามชิพโตน,นะ ยัง,ออยงไม่เจอ,อเซอรยังเลยจตั้งก่อนเจอเกิดไปโน้แล้วเรียบร,อยอร้อเกิดไปโน้เลวก็ปลาแดงหรือปลาลาตับเมากันเลยกันเนี่ยครับเป็นอาหารที่แซ่บเลยแหละคนน่ะแมน่เขาก็จะได้กินในปีนี้เตียงตอนแรกเขาจะไปหาติ๊ดบังลิงจมทหองอูโกกอย,อยู่นี่คนนี้แล้วละอะไ กอไม่พี่น้องมากินข้าวหนกันไหมเส็บเส็บหนูกันก็เลยก็ขบโกกมาอข้าำมา้อันที่คำมากินมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเส็บนกันเด้อเอากก้แล้วก็กินข้าวแล้วก็สุดยอด เอาเอาฮ้อนอีกตบบทำดิจันเอาเยอะทำใหญ่กวันหกบัวขออยากเข้ามิน้ำก็ได้ทุกคนนะถือว่าพอแล้วแรงพอได้บนทางบนทางชีวิตครอบครัวพอได้สู้เหตสู <of rose keeper> ้งานมาอื <of cream> ่นทีว <tolerate> <unda> ิดีโอการ ติดกาบตัวยังได้มีหลายไปเลยเนื่องจากอ่าจักจั่นยังทดงออนไลน์ในเขตเทศบาลคอยนี่นะปกติกัพอได้ได้กินเนาะสำหรับคลิปวิดีโอการติดจั่นกับสิริธาตุทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่มเป้งเท่านี้เสรก่อนก็คงไม่ค่อยเจอได้เอฟซีที่ติดตามได้รับชมวิดีโอนี้แต่ต้นจะจบคลิปหน้าอีพีหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่มเป้งเท่านี้